สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกงส้มปลาช่อนนะคะ กับสับปะรด นี่เครื่องแกงส้มค่ะ ใส่ขมิ้น กระเทียม พริกแดง แล้วใส่เกลือไปนิดนึงโขลกให้ละเอียดนะคะ เกลือค่ะผงปรุงรส เครื่องเคียงเกลือค่ะ ผงชูรส น้ำตาลทราย น้ำส้มจี๊ดค่ะ นี่ค่ะ ลูกส้ม เราต้องปาดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเราต้องปาดแบบนี้แล้วก็เราก็บีบลงไปเลยค่ะ บีบแบบนี้นะคะ มาดูวิธีการทำมาเลยค่ะ เราตั้งน้ำแล้วนะคะ เราใส่เครื่องแกงเลยค่ะ มีกะปิด้วยค่ะ ใส่กะปิไปเลยใส่เครื่องแกงเลยค่ะ เราละลายเครื่องแกงก่อนนะคะ น้ำเดือด ถึงจะใส่ปลาได้นะคะแต่น้ำไม่เดือดใส่ไม่ได้ ปลาก็จะคาว จะมีกลิ่นคาว รอน้ำเดือดนะคะแล้วจะมาใส่ปลากันเลย น้ำเดือดแล้วค่ะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่สับปะรด กระเด็นกระเด็น แกงส้มปลาช่อนกับสับปะรด เครื่องแกงเดือดเราใส่ปลาเลยนะคะ ถ้าน้ำไม่เดือด ใส่ปลาแล้วจะคาวค่ะ มีไข่ด้วย ใส่ปรุงด้วยค่ะ อร่อย เราใส่เกลือไปนะคะ ใส่เกลือไปเล็กน้อยค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลทราย น้ำส้มจี๊ดเมื่อกี้ค่ะ น้ำส้มจะออกแล้วก็จะหอมมากเลยค่ะ กลิ่นน้ำส้มจะหอมมากเลย แกงส้มนะคะ น้องจิ๊กข้อปูตายนะ แกงส้มเสร็จแล้วค่ะ ก็ชิมดูนะ อร่อยมากเลยค่ะ ต่างเปรี้ยว ต่างหวาน ต่างเค็ม รสชาติดีมากเลยเนาะ สับปะรดจะออกหวานหวานเปรี้ยวๆนิดนึงค่ะ ที่เราเติมส้มจี๊ดลงไป แนะนำเปรี้ยวอีกนิดนึงค่ะ จะอร่อยมากเลยค่ะ กลิ่นส้มจี๊ดนั้นจะมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ก็ได้นะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ต้องกินข้าวกับร้อนๆนะคะ ตักกันเลย ปลาช่อนตัวโตมากเลยค่ะ กินกับข้าวร้อนๆอร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลาช่อน แกงส้มกับสับปะรด ปลาช่อนนี่น้องจิตหน้าเองนะคะ เพราะบ้านน้องจิตมันอยู่ริมห้วยค่ะ บ้านจิตมีซ่า เวลาเรา ก็คือเราไปดักปลาเนี่ยค่ะ ว่าจะแกงเราก็ไปจับมาแกงค่ะ ปลาธรรมชาตินะคะ อร่อยมากเลยค่ะ สับปะรดเยอะๆ ชิ้นโตโต สุดยอด นี่ค่ะ นี่ค่ะ แกงส้มสับปะรดกับปลาช่อน น่าทานไหมคะ กับข้าวสวยหล่อนๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ หรือว่ากดกระดิ่ง กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนนะคะ จะมีคลิปต่อไปค่ะ มีคลิปใดดีๆน้องจิตจะนำเสนอนะคะ นี่แกงบ้านๆเรานะคะ แกงคนใต้ๆแกงส้มปักใต้ แกงส้มสับปะรดกับปลาช่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนค่ะ